สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ในค่ำคืนนี้เขาเข้ามาส่องคุณบ้างหรือเปล่าเนาะ เขาเข้ามาส่องคุณบ้างหรือเปล่า ส่อง ส่องแน่นอน ส่องมากๆ คนที่เขาแอบรัก คนที่เขาอยากที่จะหยิบยื่น ความสัมพันธ์ไมตรี คนที่เขามอบหัวใจ ส่อง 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 <laughs> ส่อง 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 ส่องมากๆเลยนะคะ แต่ว่าส่องไม่ให้คุณรู้ เขามีวิธีของเขา เขามีวิธีของเขาฮะ ส่องแน่นอนค่ะ เขามีวิธีของเขา ส่องไม่ให้คุณรู้ ส่องเงียบๆ คุณไม่รู้เลยว่าเขาเข้ามาส่องคุณ จริงๆ ไม่เห็นไม่อะไรเลยอ่ะ เอ้ย เข้ามาส่องอย่างแน่นอน เขารักคุณรอคอยที่จะ เป็นหนึ่ง เดียวกันกับคุณหมายถึง ได้เป็นคู่รักกัน เขารักคุณ เขาแอบรักคุณ เขาหลงรักคุณ เขาหลงเสน่ห์คุณ เขารักคุณหมดทั้งตัวและหัวใจ และรอเวลาที่จะ action แต่ส่องดูก่อน ขอดูก่อน ในบางรายก็แบบ ขอดู ขอศึกษาดูใจก่อนในโลกโซเชียล นะ ถ้าเป็นแอบรักแอบชอบก็คือ เข้าไปส่องดูเราไปไหนเราทำอะไรเราโพสอะไรความรู้สึกอะไรเรียนรู้นิสัยใจคอเราทางโซเชียล นะเราโพสอารมณ์ไหนอะไรเงี้ยก็จะศึกษาดูใจแล้วก็รอเวลาที่จะได้ action นั่นเองนะคะ ส่วนสถานการณ์ที่ ดิวกันแล้วก็คือ รักอยู่แต่ไม่แสดงออก ส่องเนี่ยอยากรู้ ว่าเราไปไหนแล้วไปไหนไปกับใครมีคนคุยไหมมีคนคอมเมนต์ไหมมีคนกดถูกอกถูกใจไหมอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าสถานการณ์ที่จบกันไปแล้วก็คิดถึง แล้วก็ยังอยู่ในใจเขา เสมอไม่เคยลืมเลือนนะคะแล้วก็3สถานการณ์ก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะแต่ตอบคำถามตาม topic แล้วว่า เขาส่องคุณไหม ส่องอย่างแน่นอนค่ะ นะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาดูฟังใจเขากัน นะ ฟังใจเขากัน ว่าในใจเขา เป็นอะไร บ้างเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะ ดูสิฟังใจ นี่ไงโจโฉกำลังเรียนรู้กำลังหาทาง action กำลังเรียนรู้ นะใต้ดับหน้าก็คืออยากจะ action นั่นเอง อยาก action นะจ๊ะ มันคอยดูแลรักษาดวงใจ เขาก็คือยังจะรักคุณอยู่นะ รักตลอดไป รักและรักตลอดไปนั่นเองคุณคือคนที่เขารักนะบุษบา แต่ว่าสถานการณ์มันเป็นร่มสีเทา ไม่สามารถ action อะไรได้ ไม่สามารถให้อุ้ยรักเขารักคุณ แต่สถานการณ์แบบมันให้ความชัดเจนไม่ได้อ่ะให้แบบหลัก เป็นหลักอะไรไม่ได้เลยนะความสัมพันธ์นี้ก็คือได้แค่รักนั่นเอง นะแต่เขาเอาคุณเป็นกำลังใจนะเนี่ย เขาเอาคุณเป็นกำลังใจนะเนี่ยปล่อยไปตามหัวใจ แล้วก็ยังไหวอยู่ก็หมายถึงว่า ก็คือยังอดทนอดกลั้นได้อยู่ยังไม่ action ใดๆ เฝ้าแอบส่องแอบมองคุณอยู่ไปเรื่อยๆนะเนี่ยอยาก action ไม่อยากอยู่อย่างนี้ ไม่อยากอยู่แบบสถานการณ์อย่างนี้นะอยาก action มากๆแต่ก็ยังไหวอยู่ยังอดทนอดกลั้นได้อยู่ ยังไม่กล้าที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ขอดูใจไปก่อนขอศึกษาดูใจไปก่อนขอดูไปอีกหน่อยก่อนอะไรแบบนี้นะคะแต่เข้ามาส่องอย่างแน่นอนนะคะ ในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ ในค่ำคืนนี้นะ ส่องเสร็จแล้วรักมาก อยาก action และฝากบอกว่า นะ ฝากบอกว่า อะไรนะ ไหนดูซิก็ฝากบอกว่าอะไรนะ <coughs> เอ้ากระเด็นมาเองเลยนะเนี่ยโอ้ I lost myself for a little while นะก็หมายถึงว่า ฉันเนี่ย จะพยายามนะ แบบดูแลตัวเอง ให้ดีที่สุดในเร็ววันนี้ นะ I came close than anyone รู้ไหมว่าคุณเนี่ยเข้ามาใกล้กว่า ทุกคนเลยนะคุณเข้าใกล้ที่สุด นะแล้วก็แบบแต่ตอนนี้นะ the timing just was right for us ก็คือยังไม่ใช่เวลานะมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง นะแล้วก็แบบ ฉันเนี่ยส่องเธอเนี่ยไพ่ใบเนี้ยส่องนะ I remember every detail of that day ส่องแล้วก็แบบจดจำคุณน่ะ ในทุกๆวันน่ะ ใน แบบจดจำอ่ะ จำคุณได้ในทุกๆวัน นะ ในวันนั้นน่ะก็จำได้จำในวันที่ได้พบกันน่ะ It's time for me to heal now แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเป็นเวลาที่ heal ตัวเองทั้งคู่อะนะ ฉันก็กลัวที่จะ ฉันกลัวที่จะทักเธอไปแล้วแบบกลัวเนาะมันกลัวยังไม่ทักเนี่ย ฉันดูข้อความหรือดู โพสต์ของเธอดู story ของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่องตลอดส่องแล้วส่องอีกดูซ้ำแล้วซ้ำเล่านะแล้วก็มองหาเธอในทุกๆที่ ทุกๆที่เลยเห็นอะไรที่เป็นเธออ่ะฉันก็แบบอดคิดว่าเป็นเธอไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ I can't stop thinking about you ฉัน ไม่เคยหยุดคิดถึงคุณได้เลย ว้าวนะคะก็จบไปในค่ำคืนนี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะวันนี้ลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะจากนางไหมพระยิปซีซีซี